หลายหลาย
ลายให้เขาคลุกกัน
ห้วยไส้บ่
หวยได้หวยได้
ไส้นะห้วยไส้
ขาดแก้
อันนี้ตำพริกก่อนบ่
ตำพริกก่อนต้องให้เผ็ด
โอ้
อืม
จ้า
จ้า ให้เผ็ดเผ็ด เตรียมพริกก่อน
พอละ
ก็ตำพริกก่อนเด้อจ้ะ
วันนี้ทำอะไรกินครับ
คนไทยแกงคนไทย แกงส้ม แกงส้มไม่กินแกง
แกงส้ม เคยกินอยู่
เคยกินมากินแกง
ไม่รู้จักว่าแกงส้มเป็นยังไงบ้าง
ก็ส้มเขียวหวานเนี่ยมาแกง หรือเอาเสียมส้มโอก็ได้แกง
ส้มโอก็ได้บ่ ลุงสร้างเขาว่าเอาส้มโอส้มเขียวหวานพี่น้องเอ้ย
วันนี้มีหลายเมนู มีเขียดน้อยนำ
แกงใส่กันบ่มือ
หืม
แกงอำลำใส่กันไหม
แยกต่างหากซะ เขียดน้อย
โอ้ โอ้
เมนูจะตั้งแต่ถ้ากลับไปกกอกเมนูจะเปลี่ยน
ผมกินไม่เป็นนั่นแหละ
ฮะ
เดี๋ยวติดใจครับ เดี๋ยวกินเดี๋ยวติดใจ
บาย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 
บาย
คือกันแหล้วกับเขียดตัวใหญ่น่ะ
เมื่อคืนนี้
เขียนง่ายเลย
แต่มันเป็นตัวน้อยซื่อ
เราหิวข้าวหรือว่า
เขียนง่ายเลย
ๆโอ้ยพวกกินแต่ของแซ่บเนาะ
เราอะไร
ของแปลกๆไม่ค่อยกินง่าย หนูเนี่ยไม่กินไม่หนู
ไม่ชอบมันเผ็ด มันเป็น
โอ้เฮ้ยแกงส้มน้ำอะไรบ้านเลย
แกงส้มอย่างนี้แหละ กินใส่อย่างนั้น
ปนปลาป่ะนะ
อันนี้ไม่ได้ป่นเราจะใส่อันนี้ก่อน
อ๋อใส่แกงส้ม
ทำเมนูกินกับลุงก่อน
ไอ้นี่เมนูคนไทย
แกงหัวโปกป่ะ
บอ ออมเขีย
อ๋อออมเขียดนะครับผมออมเขียดออมเขียด
ลุงถามแต่เช้า ลุงสร้างถามแต่เช้าแล้วบ่ได้อ้อมวะ
โอ้ลุงช้างถามหาออมเขียด
ออมเขียดแต่เช้า
อาชีพจัดเลยนะครับผม
อ้อมระบบเขียดนั่นอ้อมระบบเขียด
ป้าแตนเป็นคนไปหา
วันนี้เราจะมีเมนูสองอย่างไทยกับอีสานผสมกันพี่น้องเอ้ยโอ้
อันเนี้ย
ลุงมืด
ได้สองเด็กมันอยู่สูง
ลุงมืดไม่มีเมนูแล้ววันนี้เนาะ
มันอยู่สูงมันได้พริกเผ็ด
ไทยโดนไทยโดน
อ่า
ทำอะไรกิน
มืด
อย่าง
อ้อมเขียดอ้อมเขียดให้แน่อัน
เชฟนุมา
นี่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 
สูตรอันสูตรเพลวะสูตรพี่บ้าตัวนะเอาเอ็ด
นี่นี่นี่
สุดบ้านของคุณยืน
สูตรพี่บ้ามึงเนาะ
ออกมาได้เปิดเพลงร้องอยู่ผู้เดียวอยู่ย่านเสียงบ่ดังพุ่นหอยพุ่นลำโพงไปพุ่น เฮ้ยพุ่นหอยพุ่นย่านอื่นบ่ยินนำหอยเวลาสายไฟเลยพุ่น มีคนอยู่ผู้เดียวนะเมื่อวาน น้อยสิ่งเลย จ้า แกงส้มเสร็จไปแล้ว ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบมะกรูดไม่ใส่ครับ ไล่สดถ่ายชั่วโมงนึงยังไม่ทันสอบอยู่ เป็นแต่รูปเดียว หายคือเก่า ถ่ายได้มันไม่ใช่การฆ่า มันตายแล้ว มันเป็นวิถีชาวบ้านครับ บอกเราว่าจับครับ พันครัวเนี่ยอย่าพามาขึ้นอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวจะหน่อยเดี๋ยวก็อย่าพาเรามาผ่ากัน แมน ครับที่มันน้ำมันแห้งแล้ว ใช่ มันไม่ใช่การฆ่ามันตายมาแล้ว มันตายมาแล้วเราไม่ได้ทารุณมัน นี่คือจะแสบคือจะแสบเป็นดังเลยบัง เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว โอ้กินบัดจี
ไปน้ำเราเย็น
สวัสดี FC ช่องป้าแตน
ผู้ใดไปเจ้าเขียนมานี่
ฮะ
ผู้ใดไปเจ้าเขียนมา
เอ้า คือเบิ่งมาคลิปกันจ้ะ
บ่
จักทั่วลงจักอย่างแล้วถ้าได้จับเขียนวันพระ
โอ้ยสมพอแม่นเนาะ
จับเขียน
<laughs> กินวันพระ หมานในวันพระนะเจ้านี่
ตัวนึงกว่ามันสิได้เนี่ยมันเป็น
เอามันเป็นวิถีชีวิตของเราวันพ่ออะไรเราก็กินเนาะ
กว่ามันจะมา
วันพระพาเพิ่นก็กินอยู่เห็นว่าก็ได้
คนทำมาหากินก็บางทีก็จะลืมวันเวลานะคะทุกคนลืมวันพระทำแอนแอนไม่วันพระบอกว่าแม่นป่าบ่แม่น ทั้งแง่ไข่มดแดงทั้งหาเขียดหมู่บ้าน
แวบ
ทุกคนมันก็ต้องเชื่อว่าหากินทุกวันนะคะทุกคน หากินเสมอทุกเว้นเอาในแกงเขียดแล้วบ่นี่
แกงเขียดแล้วนี่มา
แกงเขียดแล้ว โอ้ดอกผักเขียดของปูนี่งามเนาะ ดอกผักเขียดนี่งามอีหลี
เมื่อกี้นี่แหละ
เมื่อกี้นี่
ง่ายเช้านี้
ย่านเจอกัน มีอย่างเดียวฝ่ามือย่าน เจอกัน
โอ้
เป็นยังบัญญาชี
มันโพดขึ้นมา
พอจองวางลงมันก็เซาฟดตัว
แกงเขียดมันก็ฟดฟดฟดโพ่แท้
แม่นบ่
เออจะวางลงจองมาแม่บ่เชื่อข่อย
มันจืดมันเลยฟด
เออนั่นแหละวางจองลงน่ะวางจองลงมันก็
เอาเกลือลง
แม่เดี๋ยวกันบ่อนอันนี้ลง
เซาฟดแล้ว อีหลีเสื้อวางเนี่ยวางแม่เอาบ่เชื่อข่อยจุ่มไปเอา จุ่มไปเอา
เดี๋ยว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 เอาอันนี้เอาก่อนเอาดำๆเอาก่อน
น้ำนัวมันตัวน่ะ
ว่ามันตักเขียดถึงเบิดหรอบอก
นั่นเห็นบ่ นั่นเห็นบ่
นัว
แกงเหรอใส่ข้าวเบื่อหรอบอก
ยัง
ว่า
พอจะอ้อมใส่
FC ภาษีให้เถอะดอกว่าลองไม่หมอ บางคนบอกป้ากินเขียดแล้วกินตามมาทำมาสร้างว่าเถอะกินเขียดกับพิษแล้วงานนี่ พุ่มอีกแล้วไฟมันแห้งไปหรือเปล่า
บ่รู้จักของแซ่บเนาะ
มันยังมันนัวจะต้องใส่เกลือต้องใส่ผงชูรสลงไปมันยังจะบ่ฟด
คอยใจแล้ว
ใส่แล้วบ่ใส่ปลาแดกแล้วบ่
คอยให้มันมาแกงอยู่นี่มาลูกมาแกง
มันเปื่อยแล้วบ่หนูเมื่อน
เอาวางจองลงห้วยมันก็บ่ฟดตัวนั้นน่ะ
เขียดจะพอยังนี่มันเปื่อยมันละมั่งกันว่าเถอะ
อ้าง
จะจุ่มลงเบิ่งจองบ่เชื่อข่อยมันก็เซาฟดเลย
ทั้งอีเลิศก็บ่ได้เอามา
เออนั่นแหละใส่ผักอีตู
ไอ้ตัวเอา น้ำมันคือหลายแท้ยายจะใส่ข้าวเบื่อแน่ละบ่นี่
คอยถ้ามันเปื่อยเนี่ยมันยังไม่เปื่อยมันยังไม่อะไรยัง
โอ
อ้า
ไม่ทันได้ใส่
ยพอ้แล้วจะไปเปื่อยมาใจ
ย
ว่ามันต้มเปื่อยเลยเนี่ยต้มเขียด
สิ
ลวกทุกจนเปื่อยละปลานี่
ปลาต้มป่นมันบ่
ตามด้วยข้าวไหม้นะคะ FC ข้าวคั่วบ้านเฮา
ป๊อด เข้าใหม่ทอดกี่ตาย เขียดมาเครื่องหม้อเจ้าจังใด
มันสิพ่อบ่เนาะ
โอ้
อ่ะลอง
ยเบื้อง
โอ
ดูนะคะ
หน้าบักเต้งเลง้เต้งเลงอยู่
โอ้ยลองดูลองดูอ้อ
โอ้ยเหี่ยวมาแล้วมาเนี่ย
โอ้ แห้งหน่อย มันแห้งหน่อยอยู่
แห้งหน่อยมาดิ ป้าแห้งหน่อยมานี่
มาสิพ่อ กูบ่ใส่ข้าวเบื่อเอา
โอ้ ข้าวเบื่อมันขาวป้าถ้ามันใส่อันนี้มันจะหอม
เนาะ มันหอมอยู่แต่มันทอดขี้ตานี่เขาครัวเจ้า แล้วบางเงินพุระน้ำ
ไปหาใส่ไปหาใส่มาใส่มือ
อ้อมเขียดเครื่องหม้อนึกไหม
ตักน้ำออก บ่ทัน
อ๋อตั้งน้ำหม้อ
นี่ไงมีตัวช่วยแล้ว เอามาเชื่ออี
เขาก็ใส่พ่อเจ้าเอเจ
เดี๋ยว
มีดปาดหมดแล้ว บูมอีกแล้วครอบครัวเฮียเบิดบาดในปูบอกตักออก ชีวิตได้บาดเลย ยุ่งเงื่อนนะไพ่แกงเขียดจะกินไอโฟนบอก
ไอ้ฝน
อ๋อหนามันเต็งเลงอยู่ไหม แต่ชดจักกระมังยังสิเบิดนะน้ำนะ
คอยเห็นให้ช่างใหญ่สด
บอ
ถามหาแต่แกงเขียดน้อย
ครับ
เปื่อยละเขียดน้อยนะ
อันที่คนพิเศษไปหาให้เพื่อนน่ะนะ
ไม่พักใส่บ่ข้าวหอมเด้
มี พี่
ข้าวหอมหลายๆเอาลงไปเลยแล้วพอแล้วลงเลยเลย
หอมก็ใส่น้อยหน่อย
ฮะ
มันสุกแล้วเขียดอะที่บ่ยังเขียดตัว
เออหอมมาหอม
หอมบ่
หอมก็ขัว
โอ้ ยเขียดตัวทออีหยังเอาลงเลย
หอมบ่หอมบ่ ลงเลยอ่ะโอเคจะป้าบอกว่าลงเลย
เขียดมันต้องตาปูนะเบิดแล้ว มันตัวน้อยๆนึง
เอา
น้ำใสจริงๆ
เอาป้า
เขาครัวเป็นก้อนเพราะปานยังบัดนี้อ้าวน่ะ
โอ้ยบ่ได้โคตร
อ่ะไปบีใช่บ่อยเขียดมน โอ้
พุ่นติดอยู่ใต้จองมันมานี่
ย ปวดพ่อ
อยู่ใต้จอง มาไม่มืด
โอ้ยมันจะเลี้ยวแล้วก็ได้
เหมือนมันไปแกงให้เหมือนมันจะไปได้กินกันบ้าง
กูมันจะเลี้ยวแล้ว
ให้เอาตำบักทั่วพ่อได้อยู่นะ ชิมด้วยบ้านนี่
ยังไม่ได้ใส่ผงชูรส
ไอ้มาใส่เครื่องอ้ยู่
โอ
มาโถเปื่อยเป็นเปื่อยว่ะนี่
กี่ตัวก็กี่ตัวใส่ก็ซื้อกระแซบ
สิเหลือมันมีผงชูรสอยู่เจ้าวันนี้
อันดีกับปุกผงชูรสก็ได้
ไม่ใช่
อันดีฝาสีชมพูนั่นดิ
ใช่กระปุกมันเหมือนกัน
กระปุกมันคือเดียว ใส่หลายอยู่บ่อย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บหน่อย กี่ตัวว่าใส่กันยังแซ่บเนาะ
แม่นบ่
เออ
ใส่ปลาร้าอยู่บ่
ใส่แล้วเนาะ โอ้เขาต้องปรุงรสก่อนดอกจังครับ
โอ้ย
ยันมาลืม
เหมือนจะกันก็คือว่ามันเป็นตะกินแต่บ่เครียดหน่อยที่บ่เสียแห้งเปล่าซะก่อน ถือให้ก็ถือให้เพราะแห้งเมื่อวานนี้มันเสียแห้งเปล่าแล้ว กินบ่แซ่บอีก
อ้าวเอาซ้อนมา ซ้อนอยู่ซ้ายมาซิม
ชิมด้วย
ยังไงช้อนอยู่บนฝาหม้อกิน
เออพี่แต่ละแกแต่มันเปื่อยแล้วผักหอมจะเปื่อยก่อนผักหอมกับบักหลายจะมันใส่หน่อย
แต่แม่เราไม่ได้อันนั้นเนาะถ้ามันที่จะ
ผักหอมน่ะไผว่าให้เด็ดเอาคือบ่ฉีกออก มันยังปงออกใหม่
เลยว่าจะเปลี่ยนอันนั้นแล้ว เปลี่ยนเถอะวะประดาว่านะเปลี่ยนขนาน เราละมาเปลี่ยน
ไปไหน
จาง
โอ้ยว่าตัวมันสดมันจาง
จาง ซีมาดูปลา
นั่น บ่มั่นใจฝีมือเจ้าของอีกแล้ว <coughs>
อ่ะทานกันทั้งหมด
เอาเกลือมารอแล้วนะคะป้าจางแน่นอนถ้าค่อยจาง
ว้าว มันคือออมเขียคนจะมันเปื่อยเบิดนะแล้วก็โตขลอนอยู่ขาแขนจะเหี่ยไปหมดเลย
ว่าจะได้จางแน่นอน
บ่จางแต่มันบ่นัว
อ่ะ
ขาดอยู่อย่างหนึ่ง ขาดความอร่อย
ความอร่อยขาดอีกความอร่อย ของชั่วก่อน
นี่สงสัยเป็นน้ำตาลนะนี่ซ่อนบางไงเลย
สร้างว่าเนี่ย แต่ถ้าพี่จะเป็นใส่
เด้น่ะยุกอยู่ในปากหม้อนะ
โอ้ถ้าพี่กับเกลือเต็มที่บ้านเกลือเต็มที่อยู่
ใส่โลดมันนัว ว่าไอ้เพชรก็ยังมีเพชรมาเพชรอีกเลย
เออวันนั้นก็ได้
เอ
สร้างใหญ่เอ้ยมาน้องมาน่ะจะเปิดแห้งหลายไฟใช้ไหมอยู่
อ
ในการบ่สร้าง เอามาซิมเลย นัวล่ะ
มันมีก็ประเดะบ่
มันน้ำไหลมันเต็งเลง
เต็งเลง
แต่มันนัวล่ะ
นัวแล้ว
เราเห็ดเพื่ออุ่น
เอาว่า
เอาเลยบ่
แซ่บ
มา ช่างใหญ่มาแม่มาแม่กินข้าว
แซ่บเสย
แซ่บเลย
แซ่บ
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะโอ้ยตำเจียวให้คนก่อน
กินแซ่บโลด
เดี๋ยวหกก่อน
แซ่บเสยเมนูอันนี้ไหม
เมนูยังกระแซ่บละมือเมนูยังกระแซ่บ